สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิว Honda Forza 350 RoadSync 2025 ใหม่ล่าสุดรถสกูตเตอร์สไตล์สปอร์ตพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่น Honda Forza 350 RoadSync 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวก330 cc 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังแรงและการขับขี่ที่นุ่มนวล การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และเดินทางไกลพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และประหยัดพลังงาน นอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทไฟฟ้า และระบบเบรก ABS ทั้งหน้าและหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ Honda Forza 350 RoadSync 2025 โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัยไฟหน้าเลดแบบคู่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนไฟท้ายเลดโค้งมนสวยงามและไฟเลี้ยวเลดแบบแยกส่วนเสริมความปลอดภัยและความสวยงามของตัวรถ การออกแบบแฮนด์จับและเบาะนั่งที่สูงพอดีทำให้ผู้ขับขี่มีท่านั่งที่สบายแม้ขับขี่ระยะทางไกล เบาะกว้างและนุ่มพร้อมพื้นที่วางเท้าที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร Honda Forza 350 RoadSync ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ขับขี่ได้มั่นคงและนุ่มนวล ความพิเศษของ Honda Forza 350 RoadSync 2025 คือระบบเชื่อมต่อ RoadSync ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Honda RoadSync App เพื่อดูข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ การแจ้งเตือนต่างๆ และควบคุมฟังก์ชันบางอย่างได้ง่ายๆ บนหน้าจอสี TFT ขนาด 5 นิ้วที่แสดงผลชัดเจนมาตรวัดดิจิตอลให้ข้อมูลครบครัน เช่นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางน้ำมันเชื้อเพลิง และสภาพแบตเตอรี่ ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น Honda Forza 350 RoadSync 2025 ยังมาพร้อมฟังก์ชันพิเศษหลายอย่าง เช่นระบบไฟ DRL สำหรับการขับขี่กลางวันพอร์ต USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ ระบบเบรกหน้าดิสคู่และเบรกหลังดิสเดี่ยวให้การหยุดรถมั่นคง มีระบบ ABS เพิ่มความปลอดภัยการออกแบบล้อแม็กแบบสปอร์ต 14 นิ้วหน้าหลังพร้อมยาง tubeless คุณภาพสูงทำให้การเกาะถนนดีเยี่ยมและควบคุมรถง่าย สำหรับสีสัน Honda Forza 350 RoadSync 2025 มีให้เลือกหลายเฉดสีพรีเมียมทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกตามสไตล์และความชอบส่วนตัว การออกแบบโดยรวมเน้นความหรูหราแต่ยังคงความสปอร์ตและทันสมัย เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการขับขี่ทั้งในเมืองและทริปเดินทางไกล สรุปแล้ว Honda Forza 350 RoadSync 2025 เป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมในปี 2025 สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถสไตล์สปอร์ตและฟังก์ชันครบครัน Honda Forza 350 RoadSync ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารยานยนต์ทุกวัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเจอกันในรีวิวครั้งต่อไป